พร้อมหรือยังคะ พร้อมหรือยังคะ เด็กๆ จ๋า จ๋า กำมือ แบมือ ปรบมือ เตรียม พร้อม เซตศูนย์ เรียบร้อยหรือยังคะ เพิ่ม 3 เพิ่ม 1 ลบ 1 ได้คำตอบเท่าไหร่คะ ได้คำตอบเท่าไหร่คะ ได้คำตอบอยู่ที่ 3 เขียนเลข 3 ลงไป เขียนเป็นไหมเอ่ย
เพิ่ม 3 ลด 2 เพิ่ม 1 เพิ่ม 2 ลด 1 ลด 2 เพิ่ม 3 ตอบ 4 ค่ะ เซตศูนย์ค่ะ
เซตศูนย์
เซตศูนย์
โอเค
เซตศูนย์ ทีนี้เพิ่ม 2 เพิ่ม 2 ลด 3 เพิ่ม 1 เพิ่ม 1 ลด 2 ตอบ 1 1 เซตศูนย์ค่ะ
การจัดการเรียนการสอนจินตคณิต ช่วยเสริมสร้างกระบวนการเรียนรู้ด้านคณิตศาสตร์ ทำให้นักเรียนมีสมาธิและพัฒนาสมองทั้งซีกซ้าย ซีกขวา เพิ่มศักยภาพของการจำ นักเรียนคิดเลขเร็วได้ดีขึ้น ผู้ปกครองและชุมชนมีความพึงพอใจต่อการจัดกิจกรรม ให้ความร่วมมือและให้ความสนใจในการเรียนรู้เป็นอย่างดียิ่ง